สวัสดีค่ะพี่น้องขา มื้อนี้เมืองจะมาบอกว่าจะไปขายส้มตำที่เยอรมนีวันที่ 13 วันที่ 13 เดือน 3 พี่น้อง พี่น้องดูมันหมูหนูนะ อันนี้คือมันหมู กับคอหมู ปริมาณเท่ากันเลยพี่ จะขายยังไงถึงจะได้กำไรเนี่ย หนูถามหน่อยเถอะ จะขายยังไงถึงจะได้ทุนคืน ดูสิเนี่ย อันนี้คือเป็นคอหมูย่าง อันนี้คือคอหมูแบบที่ให้แม่ย่าไปหามานะจ๊ะ คอหมูแบบ แล้วก็แล่เอาแบบคอหมู อันนี้คือคอหมูแท้เลยนะพี่ แล้วอันนี้ก็คือมันหมูแท้ๆ เลยนะคะ อันนี้คือมันหมูแท้ๆ เลย ดูสิ ย่าไปซื้อมาให้ 72 72 หรือ 74 ยูโรนี่แหละ ย่าซื้อมานะคะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วใครที่ไปเจอแม่ชนที่สนามม้านะคะ เดี๋ยวแม่ชนจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นเป็นต้นน้อยๆ จังซี้ หั่นเป็นต้นน้อยๆ จังซี้จ้ะ แล้วก็เอาไปเจียว เจียวเสร็จแล้วนะคะ พี่น้องคะ ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ นี่ เจียวต้นจังซี้ จังซี้ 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 จังซี้นะคะ แล้วก็เอาไปเจียว เอาไฟอ่อนๆ เจียวโดนๆ บอกเลยว่าน้ำมันมันสิออก มันสิเหลือแต่อันหม่องนี้ โรยกินกับส้มตำของแม่ชนนะคะ คือแบบเลิศมาก ใครอยากกินคอหมู ต้องเป็นทอดเท่านั้นนะคะ ต้อง อุ้ย ขออภัยค่ะ ลิปสติกนะคะ เป็นแบรนด์ของอิตาลีนะคะ เบอร์นี้เบอร์ 456 ค่ะ เบอร์ 456 ค่ะ ดูสิคะ อือหือ แม่สวยมากอะ 200 บาทจ้ะแม่ สนใจทักที่ข้อความหรือไลน์แอดได้เลยนะแม่จ๋านะคะ นี่แบบสวยมาก อื้อหือ นั่นน่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวหนูจะฟ้าว เดี๋ยวแม่ชนจะฟ้าวแล่ มึงสิพาแล่ เห็นบ่ ตรงนี้นะคะ คือไขมันล้วนๆ เลย เนี่ย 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 มึง แล้วก็พี่น้องดูสิ ดูมันหมู ดูมันหมูกับหมู ต่างกันคัก ถ้าบ่แล่ออกเนาะ โอ้ย ข่อยกะย้านเสียดายเนาะ มันต้องแล่ออกนะคะ แล่ออกซอยแบบ เอาไปคอหมูไปทอดเนาะคะ งานสนามม้า ไปอุดหนุนแม่ชนหน่อยเด้อจ้าเด้อ ใครที่อยู่เยอรมนีนะคะ งานสนามม้าวันที่ 13 เดือน 3 เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะไปออกบูธครั้งแรกนะคะ ขายส้มตำ ขายน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า 3 ขวด 3 ขวด 20 ยูโรนะคะ แม่ชนไปขายเองนะคะ ใครที่ก็ฝากไปอุดหนุนด้วย หรือใครที่แบบอยากได้น้ำพริกนะคะ วันงานก็จะมีน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกหมูกระจก หมูกระจกต้มยำ แล้วก็จะมีไอ้พวกอาหารเสริมค่ะ ดีท็อกซ์ กาแฟโกโก้นะคะ ใครอยากได้ ก็รอกัน รอวันงานได้เลยนะคะ แบบไปเสนอหน้าให้มิตรรักแฟนคลับได้เห็นหน้าค่าตากันเนาะว่า อุ๊ย แม่ชนมาเอง อยากกินส้มตำฝีมือแม่ชนอะไรอย่างเงี้ย แม่ชนก็จะไปตำให้กินในวันงานสนามม้า แต่มีค่าเข้างาน 5 ยูโรนะ มีค่าเข้างาน 5 ยูโรนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าแบบแม่ชนกะสิขายตำถาดเนาะ เขาบอกว่า เพิ่นว่าให้ขาย 25 ยูโรตำถาดเนาะจ้ะเนาะ เออ แล้วจัดไปเลยจ้ะ ตำถาดกะสิมีไข่ต้มนะคะ ไข่ต้ม ขนมจีน ข้าวเหนียว คอหมูทอด ไก่ทอด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จัดให้เลย ผักต้ม แล้วก็ตำบักหุ่ง รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแม่ รับรองว่าแซ่บอร่อยแน่นอนจ้านะคะ แม่ชนตำแบบบ่หวงเครื่องแน่นอน บอกเลยว่าแซ่บ ให้ไปกันหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไปกันหลายๆ ไปอุดหนุนแม่ชนเด้อ แม่ชนยังไม่รู้เลยว่าแม่ชนจะได้อยู่เต็นท์ตรงไหนนะคะ ก็เดินตามหากันนะคะ เดินตามหากัน เดี๋ยวจะไลฟ์สดในงานให้ดู บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันเป็นการข้ามถิ่น เป็นการข้ามถิ่นไปเยอรมนีครั้งแรกนะคะ เป็นออกงานครั้งแรกข้ามถิ่น แล้วก็แม่ชนก็ถามหลายเจ้าแล้ว ถามว่า เอ้ย พี่ขายส้มตำถาดเท่าไหร่ จานเท่าไหร่ ไม่มีใครบอกเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เราก็จะไปให้ลูกค้าตัดสินเอาเนาะแม่เนาะ ให้ลูกค้าตัดสินเอาเนาะ ใครแบบอะไรยังไงก็ให้ลูกค้า ให้แม่ค้า ให้ พูดผิด ให้ลูกค้าเพิ่นตัดสินใจเอาเนาะ ว่าเพิ่นสิซื้อเจ้าผู้ใดเนาะจ้าเนาะ แม่ชนก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้เด้อค่ะเด้อ บ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อ คือไม่ได้ตั้งใจจะไป เอิ้นไงวะ บ่ได้สิไปแย่งลูกค้าผู้ใดเด้อจ้าเด้อ ก็คือว่าไปออกบูธ ไปทำมาหากินเนาะ ให้ลูกค้าตัดสินใจเอาแล้วกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเห็นไหมคะ คอหมู ดูสิ นี่คอหมูทอดนะคะ พอดีตอนแรกหนูว่าจะย่าง ทีนี้ทางเจ้าของงานบอกว่าไม่ให้เอาเตาถ่าน ให้เอาเตาแก๊ส ให้เอาเตาแก๊สเอานะคะ ดูสิแม่ เห็นไหม สวยมากเลยจ้ะ คอหมู เดี๋ยวหนูจะหมักสูตรคอหมูย่างแบบหมูจุ่มลาดหญ้าที่แม่ชนกำเนิดมาเลยนะคะ ที่หมูจุ่มลาดหญ้าที่แม่ชนทำงานมาตรงนี้ เดี๋ยวจะหมักสูตรเนี้ยไปให้ทุกคนได้กิน รับรองว่าอร่อยจ้านะคะน้อง นี่เหลืออีกน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง ดูมันหมูเด้อ <laughs> ดูมันหมูสิ โอ้ย เห็นว่าก็บ่แต่งให้กันเนาะ โอเค พี่น้อง วันนี้ก็คุยกันแค่นี้แหละนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อุดหนุนกันได้ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไทย น้ำพริกปลาร้ากระปุกละ 100 บาท น้ำอย่างวะ น้ำปลาร้า 3 ขวด 100 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ วันนี้หนูก็ขอกราบมิตรรักแฟนคลับทุกท่านก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ตัวนี้ดี ไม่ใช่ดีหรอก เป็นแบรนด์ของอิตาลีค่ะ แบรนด์กีโก้นะคะ ตัวนี้ลิปสติกตัวนี้ที่หนูทานะคะ บอกเลยว่าเข้ากับทุกคนมากเลยนะคะ เห็นไหม สวยมากเลยแม่ เป็นแบรนด์ของกีโก้ แท่งละ 200 บาทค่ะ สินค้านำเข้าจากประเทศอิตาลีนะคะ ดีมากเลยค่ะ ไปแล้ว ฝันดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ว่าแล้ว ว่าแล้วนะคะ ว่าแล้ว ก็เจ็บเลย เจ็บมุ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 บเลย มีดบาดมือ เจ็บ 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 เหมือนมุบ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 แล้ว เหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ อันนี้พลาสเตอร์เก่ามาจากเมืองไทยเลยด้วยเนี่ย